น่าลุมอยู่ฝั่งนู้นก็เห็นเนาะ ลุมอยู่
ลุม
ฝั่งโน้นยังไม่เห็นเนาะ
มุดดูเห็นหรือยัง
ยัง
เออไปไปดูเลย
ตาตายายอยู่ศาลอยู่นี่
เออ
กระท่อมฝั่งนี้ แกก็ทำไมแกปวดขาทำไมแก
แกเดินอ้อม
วิ่งอ้อม
อ้อมได้เออสามรอบ
อ้อมได้สามรอบ
กล่าวตามที่คุณลุงเขียนให้นะครับ นี้นี้นี้นะครับ บอกว่าเมื่อวานเขาให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเลขนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ
ใช่ตรงกันเลย
นี่นะครับ คือตรงกันไหมนะครับ
อืม
ลองเอาไปพิจารณาถึงด้านตัวเลขของจุดนี้นะครับ เมื่องวดที่แล้วคือน้องอะไรนะน้องแป้งเหรอน้องอะไรนะ
น้องแป้ง
น้องแป้งนะครับ น้องแป้งก็ให้ให้ตรงๆมากนะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด ที่น้องแป้งให้นะ ศูนย์เก้าแปด ที่เขียนให้ที่นี่ แต่อันเนี้ยเป็นปู่ยมราชนะครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่น่านำไปเสี่ยงนำมาไปลุ้นนำไปพิจารณากันนะครับ วันนี้
เอา
เตเต
อันนี้สั้นโอ้ยขยมโอ้ยขยมน้อยงามพึ่งกระเงย
เอาเกลือเลย
เอ้ยโอนอ่องเอ้ย
ปรวตตา
เป็นยังไง
เมื่อคืนนี้ยายยายไปไม่ทันหรอกนะแต่ว่ามีคนยายทางนี้เขาทันอยู่
ว่า
บอกว่ายายยายแกเดินมาเดินมาจาก
แกเดินจากนี่แหละไป
เดินจากนี่ไป
แกถือถือปลาปลาย่างอ่ะ
เออคือปลาย่างไปแล้วก็เธอดียังไงล่ะ
พอดีพอดีไปช่วยก็ถามว่าว่ายังไงยาย
เออ
ยายพอใจไหม
ที่เขาทำกระท่อม
ตอนแรกเขาทำกระท่อมเล็กเนาะ
อ๋อทำศาลเขาตั้งศาล
เออแกไม่พอใจ
ทีนี้ไม่พอใจแกไปเข้าแก
อ๋อ
ไปเข้าร้องให้ร้องห่มดูก็บอกว่าไม่พอใจไม่พอใจ
ทำเล็กเกินไปอย่างนี้
เล็กเกินไปเสาเดียวไงแกก็ไม่พอใจก็อยากได้สี่เสา
แกอยากได้ใหญ่ๆ
อืม
ทีนี้ก็เลยทำใหม่แล้วบอก
ทำใหม่แล้วทีนี้แกก็เดินไป
เฮ้ยเฮ้ยนับพี่น้องสาม
ใบเนี่ยตาเมียนใบเนี่ยบางโอน
ต้องต้องมัดเอง
ก็ต้องมัด
ต้องมัด
นี่ก็ขยับมาดิขยับออกไปอยู่แนวเดียวกันเนี่ย
จับกันจับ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 
เทมอน
โอ้ได้ตาทนทานนะ
มาเรื่องฝั่งนี้
มือเด้อมือเด้อ นอนนะ
มาดูฝั่งนี้มาดูข้างนอกนี่นะ
โอ้
จะไงนะ
ตีน
ไงกินเหรอ
ยายมันเตือนจับมายาย
มาเสียสมอ้อ ดีใจได้บ้านหลังใหม่
ไม่ตรงว่าอะไรเอง เออไม่รู้เจอ เดินจุ่มสนม
เชื่อมาทุก
สนมมาเข้าไว้
ตาเมนนี่เนาะ ตาเมนเนาะ ตาเมนไหนนั่นตาเมนเนาะ ตาเมนนะ
ตาเตะ
ตาเฮ้ยตาเลย
เจือ
เจือเจือมาลูกตีตาเอ้ย มาเจือเอ้ยเจือ ตา เออเอาคนเจ้า โอ้ย นี่ตายมึง นี่
ยอมเอ้ยน้อง ไปเงยรับรองเอ้ยน้อง
นี่โอ้เอา นี่ ชมชมไว้ชมไว้เฮ้ย
ดอบ้านนี่น้องร่มเฮ่
เริ่มไปตา
ร่มเฮ่เฮ่เปียตา เออ
ชมไว้
เออ
เออ
เจียโจรมอ รือสนามที่ขยมพร้อม ยันดอ ห้ามนี่นะรูดไปเลยนะรูดจ้ะ
ต้องใจกินเลยต้องใจกิน
รูดเลยนะ รูดไปเลย
មានទាំងពីងមានទាំងមែរមានទាំង
เจน
เจนមានទាំងយូនក៏មាន
ทุกภาษา
ไปกิน
ก็ตื้อทำเลยตาอะไรมึง
เอากลับบ้านไหมปะ
โอ้ยจุด
เอากลับบ้าน
เย้
พี่คนไหน
โมตั้งอ้อเลยเหรอ
โอ้โหมันนี่เนาะ
โอ้ยเพิ่ม
ตานึ่งเลยตาซอง เจ้าโง่เนาะ
น้อยดิ้งเลยได้ลูกปื้ ปรับเลยค่ะโอ้ย
ตามเสียงใหญ่บ่
กัดโอ้ยดำตรุง อาจัด
หรือยังนะตา เป็นอกเป็นใจหรือเต็มอกเต็มใจหรือ
อ๋อ
ใจ
จัดอาร์
ใจ
โอ้
ก็ยกโยตุทางไงหมดทางไงโยหมดดะเนาะแม่นตาแม่น่ะโอ้จ้าจ้าก็ต้องเก็บตุ
จ้า โอ้จริงเลยจริงจับจับจับตู้จริงโอ้ยโอ้ยเจงฮะ โอ้ลูกตาเฮ้ยโอเมนเลย
บาเรียงคลังแรกลูกตา
โอ้ ตีไหนแกจื้อฮะ
บาเรียงคลังแล้วตา
ครับนี่ก็คุณยายเอียนครับ ออกแล้ว
ที่พายเฮ้ยกันเจ๊เห็น ที่พาย
โอ้เจ๋งเจ๋งอะไรตา
โอ้ยโอ้ย
ได้รูปบัตรได้บัตรเยเปกในนี้
โอ้ย
ขันตา
โนบางโอนโนให้เตอเจียว
ตาโน
เตอ
เตเต
โอ้ยขยมโอ้ยขยมโน้ยยอมปรุงกรวดเงย
เอาเกลือเลย
เอ้ยโอนอ่องเอ้ย
ปรวตตา
ทำไมไปเดิมชื่อ
อืม
โอนอ่องเอ้ยอ่องเอ้ยคือเรื่องนั้นเลย
ก็เฮาเฮาบางพูด
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมมาที่ ศาลนะครับศาลเจ้าพ่อขุนการ นะครับ ตอนนี้ชาวบ้านกำลังขุดนะครับขุด เพราะว่าวันนี้จะมีพิธีนะครับ จะมีพิธีการตั้งศาลเจ้าพ่อขุนการที่นี่นะครับ ที่ คลองน้ำนะครับ ที่คลองน้ำอ่างลำพอกนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับศาลนะครับ ก็ทำเสร็จเมื่อคืนนี้นะครับทำเมื่อคืนนี้ นี่คือศาลใหญ่นะครับ ตอนแรกๆนะครับทำศาลตัวนี้ให้นะครับศาลเล็กๆเนี่ยคือท่านไม่พอใจนะครับ ท่านไม่พอใจ ไปเข้าสิงร่าง ยายคนหนึ่งนะครับ บอกว่าให้ทำศาลใหญ่ ๆ ให้นะครับ ก็เลยชาวบ้านก็เลยได้ มาลงมือนะครับ ลงมือ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันทำศาลให้นะครับ กับเจ้าพ่อขุนการแห่งลุ่มน้ำอ่างลำพอกแห่งนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ชาวบ้านเนาะกำลังเขี่ยดินให้มันเสมอนะครับ เพราะว่ามัน เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะก็เลยทำให้มันเสมอนะครับ ที่ข้างศาล ขุนการแห่งนี้นะครับนี่ นี่นะครับ นี่ว่ามีเหตุการณ์อะไรเนาะ
เขาเข้า
ฮะ
ปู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 ทวดเขามาเข้า
ปู่ทวดเขามาเข้า
นะครับ
เขาเข้ายังไง
เอียน
เข้ายาย
ยายเอียนนี่
ยายเอียนยายเอียนเข้าสิงร่างยายเอียนเลย
สิงร่าง
บอกว่าทำศาลเป็นยังไง
เล็กทำศาลเล็กเขาไม่เอา
อ๋อทำศาลเล็ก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 อย่างนี้เขาไม่เอา
ครับ
เขาอยากได้ศาลใหญ่ๆอ๋อ
ๆอยากได้ศาลใหญ่
เขาเข้าเลย
ครับ
อืม เข้าสิงร่างยายเอียนเลย อ๋อ คือท่านไม่พอใจเนาะที่ทำศาลศาลเล็กให้ท่านเนาะ
ครับ
ก็เลยทีนี้ก็เลยไปทำศาลใหญ่อย่างนั้นให้บ่
ครับ
อ๋อ ครับ ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ดินเนาะให้มันเสมอเสมอเนาะ เออ นี่นะครับคือศาลพี่น้อง
สื่อ ก็ ออกข่าวกันไป
นักรบนะครับไหโบราณที่อ่างลำพอกนะครับก็มีชื่อนะครับสามชื่อเลยทีเดียวนะครับเป็นชื่อขุนการขุนพันมหาราช
ให้ให้สอดคล้องกันนะครับและไม่บิดเบือนนะครับ โอ้อันนี้ผมคงไม่มีชื่อเนาะมีไหม
แล้วก็ ขุนพันธนกรมหาราชนะครับสามชื่อนะครับ
โอ้มีมีถ้ามีผมจะประกาศ ชัดเจนไม่ปิดบังตรงนี้
นี่คือศาล ที่อ่างลำพอกนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับนี่ครับมาแล้วมาแล้วนี่เห็นไหม
นี่นะครับศาล ของเจ้าพ่อขุนการนะครับ เพราะว่าช่วงตอนนี้ก็ ช่วงเช้าอยู่นะครับตอนประมาณสักเก้าโมงนี่ก็จะมีทำการทำพิธีขึ้นศาลนะครับขึ้นศาลให้เจ้าพ่อ ขุนการแห่งลุ่มน้ำลำพอกแห่งนี้นะครับ นี่คือนะครับบรรยากาศ ผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับของ ชาวบ้านนะครับชาวบ้านกำลังขุดดินนะครับขุดดินเพื่อ ทำให้พื้นที่มันเสมอนะครับ ตอนขุดนี่ก็มีของอะไรแปลกๆเรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆครับ
เออก็มีเป็นแบบเศษเนาะ
แบบเศษ
นี่เศษอะไรนี่ มันเศษไหเศษอะไรเนาะ
เศษให้นะนี่นี่อยู่นี่
อืม อ๋อนั่นนั่นก็เยอะเลย
ครับ
นี่
เป็นรูป
อ๋อ นี่นะครับขุดขึ้นมาก็มีขุดขึ้นมาก็มีเศษ เนาะเศษไหเศษอะไรขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับไม่รู้เสร็จปู่ย่าตายาย
หรือเศษอะไรก็ไม่รู้เนาะเออสมัยเก่า
ปางก่อนก็ไม่รู้
ของสมัยเก่าแถวนี้เขาขุดคลองเนาะ เขาขุดคลองขึ้นมาแล้วก็มันก็มีเศษนู่นเศษนี้ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ ชาวบ้านก็ทำพิธีโอ้ทำการ เคลียร์ดินให้มันเสมอเสมอเนาะอันนั้นจะเอาออกไหมครับนะ
ก็ไม่รู้เขา
ศาลนะศาลเล็กอ่ะนะ
ก็ไม่รู้เขาเลยเดี๋ยว
บ่เดี๋ยวเขามาก่อนค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
ครับครับครับ เป็นยังไง
เมื่อคืนนี้ยายยายไปไม่ทันหรอกนะแต่ว่ามีคนยายทางนี้เขาทันอยู่
เออ เออ ว่า
บอกว่ายายยายแกเดินมาเดินมาจาก
แกเดินจากนี่แหละไป
เดินจากนี่ไป
แกถือถือปลา
ถือ
ปลาย่างอ่ะ
เออคือปลาย่างไปแล้วก็ เธอดียังไงล่ะ
พอดีพอดีพี่ช่วยก็ถามว่าว่ายังไงยาย
เออ
ยายพอใจไหม
ที่เขาทำกระท่อม
ตอนแรกเขาทำกระท่อมเล็กเนาะ
อ๋อทำศาลเขาตั้งศาล
เออแกไม่พอใจ
ทีนี้ไม่พอใจแกไปเข้าแก
อ๋อ
ไปเข้าร้องไห้ร้องห่มดูก็บอกว่าไม่พอใจไม่พอใจ
ทำเล็กเกินไปอย่างนี้
เล็กเกินไปเสาเดียวไงแกก็ไม่พอใจก็อยากได้สี่เสา
แกอยากได้ใหญ่ๆ
อืม
ทีนี้ก็เลยทำใหม่แล้วบอก
ทำใหม่แล้วทีนี้แกก็เดินไปเลยไปช่วยก็ถามว่า กระสอเจนแล้วก็ยายยายเลว
เออ
ยายไปช่วย
ยาย
ห้าคน
ยายเจนก็อยู่นั่นแหละ
นั่นแหละยายเจนกับป้าสอ ช่วยทีนี้พากันนั่งอยู่ทีนี้เห็นยายเรียนเอียนแกเดินผ่านไป
ยายคนนั้นน่ะยายแก่ๆนั่นน่ะที่ผมงงอยู่บ้านตะวันออกนั่นเองยายผมขาวน่ะ
อยู่ใกล้ๆศาลนั่นน่ะ อยู่ใกล้ๆไหน่ะ
เออไกลไหนั่นแหละ
อ๋อ
แกเดินไปก็บอกว่า ยายพอใจไหมว่ายังไงดูซิพอใจไหมแกก็เล็กรีเหมือน
ดีใจ
อย่างนั้น
เออ
ทีนี้ขนาดแกปวดขานะ
เออ
แกยังย่องอย่างเงี้ยยายก็ทำไม่ได้เนาะยายปวดขา
เออ เออ
นี่นี่แกแกนี่นี่แกทำอย่างนี้
แกก็เดิน
เดียว
เดินขาเดินขาข้างเดียวเลย
แกเดินขาข้างเดียวแก
ไหนเดินแบบไหนเดิน
ไม่ยายเดินไม่ได้
เดินไม่เป็น ยายปวดขา
แกก็เหมือนกับมาย่องอย่าง
เหมือนดีใจ แกทำเหมือนม้าแกกระโดดเหมือนเหมือนม้าเลย
เออ
เออ
ทำเหมือนมาย่องเลย
เออ
ดูกระท่อมเล็กก็ไม่พอใจก็ทำอย่างนี้ไม่พอใจพอมาเห็นอันนี้ก็ดีใจ ขนาดหลุมนะหลุมอยู่ฝั่งนู้นก็เห็นเนาะหลุม
หลุม
ยัง
เออ
มุดดูเห็นหรือยัง
ยัง
เออไปไปดูเลย
ตาตายายอยู่ศาลอยู่นี่
เออ
กระท่อมฝั่งนี้ แกก็ทำไมแกปวดขาทำไมแก
แกเดินอ้อม
วิ่งอ้อม
อ้อมได้เออสามรอบ
อ้อมได้สามรอบ
เหรอ
อ้อมได้สามรอบ
แกวิ่งเลย
เออ
ขนาดแกปวดขา คนปวดขาวิ่งได้
แต่แต่มางึดว่าแกกินเทียนได้ยังไง
เหรอ
เจ็ดเล่มน่ะ
แกกินไปเลยเทียน
มันเออไฟยังอยู่เลยนะ
ไฟลุกเลย
อ้าปากงับงับงับโอ้ยเป็นตะ
เวลาแกหายแล้วแกเป็นยังไง
ถามแกว่าตายายยายยายมันพองปากแกไหมแกก็อ้าปากดูหึไม่เป็นอะไรเลยพี่
ไม่เป็นอะไรเลย
ทีละห้าม้วน
ห้าม้วนบุหรี่ห้าม้วนนี่เขาม้วน
สูบทีละห้าม้วนเลย
ม้วนใหญ่ๆเท่า นี่โนเป็นเท่าปูตีนมะเมื่อคืนนี้ไปดูนี่
เออ ม้วนม้วนแล้วก็
มีใครถ่ายไว้บอก
ก็นั่งค่อยขาอย่างนี้
ตาจับได้หมดเลย
อ๋อ
เออรู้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 กันแต่ซ้อนเนี่ยจะชัดเจนเลย
ชัดเจนแต่ว่าตาซาก็อยู่เหตุการณ์นั่นแหละ
อืม
วิ่งเดินมาย่องมันจะถ้าจะขามันจะมาโดนยายข้างหลัง ครับ
มีมีกองปลา
โอ้ยยุบมันกินโจเละโจเบอร์ขนมยุบมัน
อ๋อยกมันกี่จูลโน่
เออ
โจบาลีโอ้ย
โอ้ยปรับ
โอ้ยปรับเสียบ้าน เสียปรับบ้านนะคิมโอ้ยปรับ
เงินไกลจงเสีย
แน่วับเสียไกลน้องรถอัพคิมมู อ่ะคิมบางนี่โอ้ยอ่ะสกอตโม
นายนาฬิกาปลา
อ่าน้อยสกอตปึ๊บอ่ะ
ศูนย์ ห้าหนึ่ง
อ๋อ
ก็ อะไรไทยแค่นี้
อ๋อกี่ปรับปะเนี่ยเห็น
คำเสียอะไรเด้อ อย่าไปเขียนในดิ
อ่ะนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ตัวเลขที่มาที่ไปนะครับจะเล่าบอกนะครับเมื่อวานเนาะ ก็น่าจะประมาณสัก สี่ห้าโมงนะครับสี่โมงกว่าๆเกือบจะห้าโมงนะครับ ก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินนะครับเดินทางมาที่ ศรีขอรภูมินะครับที่ เขาเรียกว่า
ไหโบราณเจ้าพ่อขุนกาญ
ไหโบราณนะครับที่ห้วยลำพอกครับ ก็ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่งวดที่ผ่านมาก็มีการมาเข้าทรงนะครับที่นี่แล้วก็ได้ตัวเลขไปบางส่วนแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานหลังจากที่มีการเข้าทรงนะครับเข้าทรงแล้วก็ได้ตัวเลขผมก็เลยได้ ก็เลยมาติดตามนะครับเพราะว่าได้ทราบข่าวมาเดี๋ยวเราจะมาดูและบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันถึงการเข้าทรงแล้วไปถามคุณลุงต่างๆกันนะครับว่าได้ตัวเลขอะไรกัน เมื่อวานนะครับที่นี่ก็จะมีการเข้าทรงแต่ไม่ได้เข้าทรงตรงตรงจุดนี้นะครับไม่ได้เข้าทรงตรงจุดนี้ก็คือเข้าทรงที่ไหฝั่งโน้นนะครับฝั่งที่เราเห็นก็คือจะมีไหสองไหนะครับมีตรงนี้หนึ่งจุดกับที่นู่นอีกหนึ่งจุดนะครับ จากที่ได้พูดคุยกับ ที่นี่เขาบอกว่าที่ตรงนั้นจะเป็นน้องนะครับจะเป็นน้องตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่มีสาม สามคนที่เสียชีวิตนะครับก็รวมๆน่าจะมีสามพี่น้องที่เสียชีวิตรวมๆกันนะครับแต่ว่าทางโน้นเขาบอกว่าเป็นน้อง กันเข้าทรงของเมื่อวานนะครับ แล้วเดี๋ยวนะครับก็ผมน่าจะการเข้าทรงเมื่อวานน่าจะมี นะครับเนี่ยนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมมาดูกันนะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับการเมื่อวานนะครับเนี่ยเป็นตัวเลขอะไรกันนะครับ มาดูที่ถ้วยที่จานกันนะนะครับ ว่าเป็นตัวเลขอะไรกันนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ใครได้ตัวเลขนี้ไปหรือยังนะครับ นะครับ เขาบอกว่า ห้าม เขียนในดินนะครับชาวบ้านบอกว่าห้ามเขียนในดินให้ห้ามบอกกันนะครับ อ่ะคุณลองพิจารณากันดูว่ามันเป็นตัวเลขอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูและสอบถามวันนี้จะมีการตั้งศาลที่นี่จะมีการตั้งศาลที่นี่นะครับมีการตั้งศาลที่นี่ก็เมื่อคืนเรื่องราว แบบ แปลกนะครับที่ชาวบ้านมาเล่าพูดว่าเมื่อคืนเขาจะตั้งศาลคิดตั้งศาลอันเล็กทีนี้ อ่า มี ผู้เฒ่าคนหนึ่งนะครับไม่พอใจนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะนะครับเกี่ยวกับท่านนะครับเขาบอกว่าท่านอ่ะไม่พอใจในด้านที่ว่าตั้งศาลให้เล็กเกินนะครับตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นศาลศาลใหญ่นะครับศาลใหญ่ขึ้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับช่วงเช้าประมาณเก้าโมงนะครับวันนี้ของวันนี้จะมีการตั้งศาลเดี๋ยวเราจะมาเอาบรรยากาศของการตั้งศาลมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ถ่ายหมดแล้วจะมาจะมีพวก ของต่างๆนะครับอันนี้ผมสังเกตดูนะมีเป็นกระดูกนะครับส่วนมากก็จะเป็นกระดูกนะครับ ก้อนๆเนี่ยจะเป็นกระดูกชาวบ้านเขาน่าจะเก็บมาครับเนี่ย นี่นะครับเป็นกระดูก เป็นกระดูกน่าจะเป็นกระดูกของมนุษย์ อ่าโบราณสมัยก่อนนะครับ อาจจะเป็นมนุษย์ อะไรเก้าศอกหกศอกที่เขาว่ากันนะครับแต่เราไม่รู้อันนี้เป็นไหที่ขุดพบครั้งแรกนะครับที่นี่ที่จุดนี้ที่เห็นเลยอันแรกของที่นี่เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นไหลักษณะประมาณนี้นะครับ ข้างในไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเพราะว่าไม่มีใครที่จะกล้า กล้าเปิดเผยดูข้างในนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางวันอันนี้ก็จะเป็นเศษไหเศษต่างๆไห โอ่ง น่าจะเป็นเกี่ยวกับของโบราณของที่เขานำมาใช้เป็นเครื่องของครัวของใช้ของเขาที่นำมาใช้กันนะครับ ชาวบ้านก็ยังเก็บไว้นะครับจุดที่ขุดพบก็อยู่ข้างนี้นะครับอยู่ข้างๆจากบริเวณจากที่เรากำลังจะทำพิธีตอนนี้นะครับ ก็อยู่ด้านข้างนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ยังไอ้ฝั่งนู้นเขาเอาไปให้กรม
กรมศิลป์เอาหมดแล้ว
กรมศิลป์เอาไปแล้วเนาะ
ฝั่งนี้ก็เอาไปแล้ว
อันนี้ก็เอาไปแล้วหนึ่งอันใช่ไหมเฮ้ยเอาไปสามอัน
เอาไปเอาไปหมดเลยแต่ว่าตัวนี้เจอใหม่
อ๋ออันนี้เจอใหม่เอาไปทั้งหมด
เจอเมื่อคืนอันนี้เจอเมื่อคืน
อันนี้เจอเมื่อคืนอ๋ออันนี้พี่สมุดนะครับเดี๋ยวพี่เจอพี่สมุดนั่นนะ
อันนี้เขาขุดขึ้นมาเมื่อคืนแต่ว่าอันที่อันที่เก่าๆกรมศิลป์ไปหมดแล้ว
อืมอันที่เราที่เราไป
ที่เราเจอ
ลงคลิปชุดก่อนเนาะ
ชุดก่อนครับ
ที่เราขุดเจอชุดก่อนที่ลงคลิปอ่ะก็เอาไปกรมศิลป์เอาไปแล้วเอาไป
ครับ อ่า
ที่เรียบร้อยแล้วฝั่งนู้นไหไหใหญ่ฝั่งนู้นเขาก็เอาไป
เอาไปเอาไปหมดกระดูกอะไรก็เอาไปหมด
เอาไปหมดแล้ว อ๋อเอาไปหมดแล้วกระดูกกระเดิกก็เอาไปก็มีเศษบางส่วนที่ชาวบ้านยังขุดพบอยู่ยังมีหลงเหลืออยู่
ครับ อืม ครับ
ชาวบ้านก็เอามานำเป็นสิ่งของ
ที่
สักการะบูชา
เอาไว้สักการะบูชานิดหน่อย
แล้วก็
อ่า
เป็น ทางยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวบ้านเพราะทางบ้านแถวนี้ก็ยังอยากได้โชคได้ลาภกันอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้อาจจะมีการที่ขอโชคขอลาภก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูศาลที่เขาตั้งกันอยู่ว่าเป็นยังไงลักษณะยังไงกันนะครับ
ครับ
ศาลที่เมื่อวานอ่ะที่เมื่อวานเออเมื่อวานที่เขาพูดว่า อะไรนะ แต่เขาบอกว่า เขาตั้งศาลอันอันเล็กอ่ะทีนี้เขาไม่พอใจเขาบอกว่า เจ้าของไม่พอใจนะครับก็เลยเข้านะครับเมื่อคืนมีการเข้าแล้วก็ชักไงไงไงประมาณเนี้ยเดี๋ยวจะมีคลิปให้ท่านผู้ชม ได้ชมนะเพราะว่ามีชาวบ้านส่งคลิปมาให้นะครับเมื่อคืนนะเขาบอกว่าตั้งศาลเนี้ยอันเล็กไปเขาไม่ยอมนะครับก็เลยต้องมาตั้งศาลอันใหญ่นะครับอันใหญ่ให้ท่านนะครับนี่นะครับก็คือตั้งศาลอันใหญ่ให้ท่านนะครับวันนี้เวลาเก้าโมงรอเวลารอโอกาสที่จะได้นะครับตรงจุดนี้นะครับได้มาแล้วหลังจากที่ไปถามคุณคุณลุงเมื่อกี้ พูดภาษาเขมรกันนะคุณลุงแกก็พูด บอกมาแล้วเรื่องว่าเออทางนู้นเป็นพี่สาวเป็นน้องสาวฝั่งนู้นเป็นน้องสาวฝั่งนี้เป็นเขาจะมีครอบครัวประมาณสามคนที่นี่นะครับก็ได้เสียชีวิตไปนะครับหลังจากที่ได้สอบถามลุงว่าตัวเลขอ่ะเป็นตัวเลขอะไร ให้ลุงเขียนให้นะครับลุงก็ ไม่กล้าที่จะเขียนให้นะครับก็เลย ให้แกพิมพ์ให้ในโทรศัพท์แต่ผมก็เลยนำได้นำมาเขียนแกบอกว่าอย่าไปเขียนลงในในในดินนะครับเดี๋ยวมาดูตัวเลขนี่ถือกันนะครับเหมือนกับที่เหมือนกับที่เห็นในจานที่เขานี่ไหมนะครับลักษณะที่เขาให้มานะครับ อาจจะเมื่อกี้ให้ท่านผู้ชมดูไปแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมดูไปแล้วว่าว่าเป็นตัวเลขอะไรกันนะครับแต่ตัวนี้นะครับก็จะให้ท่านผู้ชมดูที่คุณลุงเขียนให้เป็นตัวเลขนี้หรือเปล่านะครับ นะครับเป็นตัวเลขนี้หรือเปล่าตามที่คุณลุงเขียนให้นะครับนี้นี้นี้นะครับ บอกว่าเมื่อวานเขาให้ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเลขนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ
ใช่ตรงกันเลย
นี่นะครับคือตรงกันไหมนะครับ
อืม
ลองเอาไปพิจารณาถึงด้านตัวเลขของจุดนี้นะครับเมื่องวดที่แล้วคือน้องอะไรนะน้องแป้งเหรอน้องอะไรนะ
น้องแป้ง
น้องแป้งนะครับน้องแป้งก็ให้ให้ตรงๆมากนะ
ก็ให้ตรงๆศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดที่น้องแป้งให้นะศูนย์เก้าแปดที่เขียนให้ที่นี่แต่อันเนี้ยเป็นปู่ยมราชนะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่น่านำไปเสี่ยงนำมาไปลุ้นนำไป พิจารณากันนะครับวันนี้นะครับอ่ะนะครับ